สวัสดีสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับคลิปนี้เป็นคลิปของวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับตอนนี้เวลา สี่โมงยี่สิบนาทีนะครับก็มาดูฟุตบอลที่น่าสนใจกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ดูค่อนข้างว่ามั่นใจเลยนะครับผมแล้ว เหมือนจะ มีคู่ น่าจะมีคู่ตกค้างบ้างแล้วครับ นะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยนะครับคู่แรกนะครับรอบตีสองนะครับเป็นซุปเปอร์ลิก้าโปรตุเกสนะครับระหว่างทอนเดล่านะครับผมเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนไปเยือนกับความไปต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผม เปรียบเทียบค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วผมว่า แหมตามคอนเซปต์เลยนะครับและศักยภาพของลิสบอนนี่ ไม่ธรรมดานะครับผมนะผมก็มองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับผม อ่าโอ้ยโทษนะครับ คู่ที่สองเห็นจะเป็นอังกฤษอ่าเป็นบอลถ้วยครับผมนะ ก็ของอังกฤษนะครับผมรอบตีสองสี่สิบห้านะครับระหว่างฮูบูแฮมตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนกับความไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผม ผมก็มองไปที่ลิเวอร์พูลนะครับที่ชนะราคาต่อที่ครึ่งลูกนะครับผม มาดูคู่ที่สามนะครับรอบตีสองห้าสิบห้านาทีนะครับฝรั่งเศสครับนะครับผม ระหว่างลีนเจอกับโซโชนะครับผม ลีนนะครับเฝ้าบ้านกับคอมไปต่ออยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ผมก็มองไปเลยที่ลีนนะครับที่ชนะราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม มาดูคู่สุดท้ายกันเลยแล้วกันรอบตีสี่สิบห้านาทีนะครับโปรตุเกสซูเปอร์ลิกาโปรตุเกสนะครับระหว่างปอร์โต้เจอกับนาซิอองนานดามาไดล่านะครับผมปอร์โต้นะครับก็เฝ้าบ้านกับคอมไปต่ออยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผม เปรียบเทียบค่าอีก หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์เกือบล้นเลยเกือบล้นนิดๆเลยครับผมนะ มองไปที่ปอโต้นะครับที่ชนะราคาต่อต่อที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผม มาดูกัน ก็สำหรับคำถามประจำวันชอบตัวไหนมากที่สุดเห็นจะมองไปที่ สปอร์ติ้งลิสบอนครับ นะที่จะชนะราคาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพชื่อชั้นฟอร์มทีมค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ทุกอย่างอำนวยเลยนะครับผม วันนี้ก็มันมั่นใจมั่นใจจริงๆนะครับผมขอเน้นเลย นะ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ